รื่นนะคะทุกอย่างก็ราบรื่นอ่าคุณพ่อคุณพ่อมาขอสิทธิ์เป็นอ่ารับรองบุตรอ่าที่ถูกต้องตามกฎหมายคุณแม่ก็ให้สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เหลือแค่คุณพ่อไปจดไปจดรับรองบุตรเองนะคะมาที่นี่กันเน้นในเรื่องใดแน่วันนี้ก็จะมีเรื่องของการหนึ่งรับรองบุตรก็ไม่มีปัญหาไม่มีข้อโต้แย้งอะไรใดๆแล้วก็ เรื่องลูกจังไดลูกก็คืออยู่ในความดูแลของคุณแม่ อยู่แล้วส่วนคุณพ่อคุณพ่อจะมาหาคุณพ่ออยากมาหับไปส่งโรงเรียนก็ได้นะคะแต่หลักๆก็คืออยู่กับคุณแม่ปิดเทอมคุณพ่ออยากมาหับลูกไปเที่ยวอ่าก็ได้ตัวนี้ก็คือไม่ได้ติดอะไรก็แค่ว่าเราก็ จะมีการแบบแจ้งกันก่อนอย่างประมาณนั้นนะคะก็ก็ไม่มีอะไรหลักการในเรื่องของ ค่าเทอมค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะคุณพ่อก็จะมีค่าใช้จ่ายให้ลูกต่อเดือนแล้วก็ค่าเทอมก็หารกันบอกยังไงคือต่อเดือนเนี่ย อ่า
ทุกอย่างคนละครึ่งหมดเลย
ใช่ถูกต้องทุกอย่างคนละครึ่งหมดเลยค่าเทอมคนละครึ่งแล้วก็จะมีค่าจิปาถะอื่นๆใดซึ่งมีความรับผิดชอบร่วมกันโดยคุณพ่อคุณแม่ก็จะหารกันคนละครึ่งนะคะ ในเรื่องของการถ่ายคลิปมาที่นี่
อืม
อันนี้ก็อยากมาชี้แจงเนาะการทำบอกว่ามันกับบ่แล้วจะได้ชี้แจงให้มันชัดเจนว่า มันคุณพ่อขอมาว่าอยากให้สิทธิ์ในการไลฟ์สดลูกหรือถ่ายคลิปลูกเป็นสิทธิ์ของคุณแม่และคุณพ่อและจะมีป้าแจ๋วอีกคนหนึ่ง นะคะซึ่งสิทธิ์นั้นได้แค่สามคนในการออกสื่อเกี่ยวกับลูกก็คือคุณแม่คุณพ่อแล้วก็คุณป้า เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือเข้าใจตรงกันเนาะ
ค่ะ จ้า
อืมเพราะฉะนั้นกสิบ่ได้มีการอ่า โต้แย้งกันแล้วก็แพรก็อยากให้ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ทั้งทั้งทั้งสองฝั่ง อ่า ยุติไม่อยากให้มีการสาดกันไปกันมาอันนี้คือมันหาไม่ได้ดอกพูดถึงว่าแต่แต่แต่ในมุมของของหนูนะคะ เอฟ ซี ที่ฟังหนูอยู่อ่า เอฟ ซี ที่ที่ดูหนูอยู่ก็อยากให้ ทุกอย่าง ให้คลื่นมันสงบให้มันให้มัน อยู่อย่างสงบทำมาหากินดีกว่าเอาเวลาไปทำมาหากิน
แม่น
ดีกว่าเนาะเอาเวลามาดูแลครอบครัวอ่าทำมาหากินหาเงินหาทอง แบบนั้นดีกว่าเพราะว่าเราก็เหนื่อยกับดราม่าอะไรมาเยอะแยะคุณแม่ก็บอก คือบ่ได้โฟกัสตรงนั้นแล้วถามว่าตอนทุกวันนี้เราเห็นดราม่าคอมเมนต์ด่าตอนนี้คือเฉยเอาตรงๆคือเฉย
เห็นหมดทุกอย่าง
เออแล้วก็คือจากหัวพร้อมว่าแบบเออคือจากหัวว่าเออเนาะเจ้าก็ว่างเนาะอย่างประมาณนั้น
แค่เราเฉย
อืม
เพราะฉะนั้นเรามองเราเรามองข้ามเราไปแก้ไขที่ตัวคนอื่นคนใดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขที่
ตัวเราเอง
ตัวเราอืมเพราะฉะนั้นทำชีวิต ทำยังไงให้มีความสุขเท่านั้นจบค่ะ
มีความสุขทุกวันค่ะ
แม่โฟกัสที่ลูกที่ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อ่าเหมือนคุณแม่อย่างเงี้ยบางครั้งบางคราวก็จะเอ่อมี
<laughs> แม่น
มีมีผ่อนคลายบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือคุณป้าครอบครัวทุกคนกะเข้าใจอย่างเช่นอย่างที่เห็นนั่นแหละ
ปล่อยไปตามวิถีมันซะ
เออ
อืม
อันนั้นอันนี้คนสวนคนอย่างกสิมีผู้ว่าเป็นธรรมดา
อืม
จ้า
เออ
อืม
คนโสดจ้า
ยังไงก็เหมือนเดิมค่ะโฟกัสที่ลูกเรื่องครอบครัวการทำมาหากินแค่นั้นก็พอแล้วนะคะคือจบเด้อเรื่องนี้ก็อยากให้แยกย้ายทำมาหากินนะคะไม่ไม่มีอะไรแล้วนะคะทุกอย่างก็คือเรียบร้อยดีมาแจ้ง เอฟซีให้ทราบ
เข้าใจกันแล้วนะคะ
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ